สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่หน้ากุฏิหลวงปู่ศูนย์ จันทวันโนนะครับ เนื่องจากหลวงปู่ชราภาพมากนะครับ ลูกศิษย์ก็จะกำหนดเวลาเข้า 10 โมงเช้าถึง 12 โมงเที่ยงนะครับ แล้วก็บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ
ที่ไหนนะ
ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ ถ้าหลวงปู่สุขภาพดีไม่ป่วยนะครับ ก็จะต้อนรับทุกศิษย์ให้พรทุกศิษย์ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ลูกศิษย์งดการที่จะให้หลวงปู่ผูก ข้อมือนะครับ เชือกสายสิญจน์ข้อมือนะครับ เพราะหลวงปู่ อายุถึง 88 แล้วนะครับนี่ลูกศิษย์ก็ขึ้นป้ายไว้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ป้ายอีกป้ายหนึ่งลูกศิษย์ได้ขึ้นไว้เลยนะครับ เป็นกฎเหล็กเหมือนกันนะครับ มาถึงแล้วเนี่ย ฟังเขาหน่อยนะครับ ฟังลูกศิษย์ลูกหานะครับ เขาต้องการรักษากายสังขารให้หลวงปู่อยู่ไปนานๆนี่ลูกศิษย์ก็เขียนประกาศไว้ที่หน้ากุฏิอย่างชัดเจนเลยนะครับ งดจานวัตถุมงคลทั้งเหล็กจานทั้งปากกานะครับ งดเป่ากระหม่อมเจิมกระหม่อมนะครับ งดนำวัตถุมงคลมาให้เป่าเพิ่มนะครับ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามถ่ายรูปอิริยาบถไม่เหมาะสมนะครับ หลวงปู่ 88 แล้วนะครับวันนี้หลวงปู่อยู่นะครับ
บาปขนาดผมนี่ขาไม่มีลายตัวแล้ว
ก็นี่ หลวงปู่อยู่ก็จะ ติดป้ายไว้อย่างนี้นะครับ นี่เป็นกุฏิที่หลวงปู่บอกว่า เย็นอยู่สบายนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบเฉยๆนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยวัตถุถึงวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยนะครับ นี่รัก ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ พี่ล่องแจ้ง และพี่อะไรนะ
ปุ๊ครับ
พี่ปุ๊นะครับ แต่ละรุ่นแต่รุ่นนี้ต้องพูดถึง เพราะเราคุยอยู่ด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวัสดีครับพี่ล่องแจ้ง พี่ล่องแจ้ง
ครับ
เมื่อกี้นี้ผมพาไปดูแผงวัตถุมงคล ที่นี่เขามีทุกรุ่นไหม
มีทุกรุ่นครับ
มีทุกรุ่นที่สร้างที่วัดนี้ไหม
ใช่ครับ
ระเบียบการสร้างวัตถุมงคลที่นี่เนี่ย นอกจากถวายเงินให้วัดแล้ว ต้องถวายวัตถุมงคลไว้
500 เหรียญ
500 เหรียญเนื้อล่างสุด
ครับ ด้านล่างสุดหรืออะไรก็ได้ที่ตกลงกับคณะกรรมการ
ถ้าใครสร้างเป็นเนื้อล่างด้วยโลหะมีค่า เขาก็ต้องเอานั้น แล้วแต่
ใช่ใช่
เพื่อให้คน วัดได้เอามาเช่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ผม
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่มาไว้500 รุ่นหมดไหมหมดจากวัดหมดไหม
แล้วแต่ส่วนมากในกรรมการจะออกมาปล่อยตามวาระต่างๆหนึ่งก็คือมาปล่อยให้คนบูชาสองมาแจก
ครับ
เช่นลงทานคนมาร่วมทำบุญ สรงน้ำหลวงปู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาแจก
อ่า
มาแจกแล้วก็ถ้า
แจกฟรีเลย
แจกฟรีเลยคือลงทานมาเขาก็แจก
อ่า
มิชิเขาก็แจก
ครับ
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นในที่เขาอยู่ในโกดังนะที่คนถวายมาเขาก็แจกไป
ครับ ครับ
ทางแปลเป็นเงินกว้างแล้วก็แปลเป็น แรงงานที่เขามาช่วย
อ่า
ศรัทธาประจำ
มอบเป็นที่ระลึกเป็นแรงงานไป
เป็นเล็กครับผมบางที่ในอีสานมันจะแบบหนึ่งบุญบ้านต่างๆเขาจะไปเก็บ การจัดงานที่วัดเขาจะไปเก็บเงินที่หลังคาเรือน
อ่า
เสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะมอบวัตถุมงคลไปให้กับหลังคาเรือน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่อีสานนี่เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ บางบ้านเนี่ยเป็นหมอลำใหญ่ๆเห็นไหม 3-4 แสนเขาเอาเงินมาจากไหนก็เก็บแบบนี้แหละครับ
อ่า อ่า อ่า
เก็บตามไอ้หลังคาเรือนนี่แหละส่วนบ้านวาล่าสุดเนี่ยก็เขาจัดงานอายุวัฒนมงคลลุงตาเนาะสรงน้ำลุงตาเนี่ยเขาก็ไป
อ่า อ่า หลวงตาสูเนี่ย
เก็บเงินตามหลังคาเรือน
อ่า
บ้านหลังละ100 200แล้วก็เอามอบเป็นวัตถุมงคลคืนไป
อ๋อเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเป็นประเพณีปฏิบัติของคนแถวนี้
แบบนั้นเลย เป็นคนแถวนี้ครับเป็นคนแถวนี้ครับ
คือ พอจะจัดงานปีก็ไปเรี่ยอะไรแต่มามีวัตถุมงคลให้
ครับ ใช่
และเรี่ยอะไรทุกบ้านด้วย
ทุกบ้านให้มันไม่ต่างกันแต่ว่าเวลาไม่มีบาทสวรรค์มีอะไรก็มาทำบุญต่างหากนะครับ
ไม่เกี่ยวกับตรงนั้น
ไม่เกี่ยวกันตรงนั้น
ครับ
ครับใช่
วันนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนี้ ใครสร้าง
ก็คณะผ้าป่าจากกรุงเทพมหานครโดยครูเจมส์เป็นคน
อ่า
ชักนำมาเพราะว่าครูเจมส์เป็นคนนนทบุรีอยู่ดีวันดีคืนเองผมก็ไม่ทราบยังไงว่าท่านมาศรัทธายังไง
ครับ ครับ
ใช่ก็เลยมาสร้างเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณเพราะว่า
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น เจ้าของยักษ์เนาะเจ้าของยักษ์เป็นหนึ่งได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งด้านมหาชามาโชคลาภได้ด้านท่านป้องกัน
ครับ ครับ ครับ
ได้ทั้งป้องกันได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปหล่อที่เราเห็นในข้างหลังเนี่ย
อ่า
เป็นรูปหล่อที่เกิดจาก ไม่ได้สั่งซื้อนะครับ
ครับ
เป็นรูปหล่อที่ปั้นขึ้นใหม่
อ่า
ปั้นขึ้นใหม่โดยมาเทมวลสารที่วัดนี้เลย
เท องค์ที่วัดนี่เลย
ใช่เทมวลสารที่วัดนี้เลย
ครับผม
ที่เทนี่เลย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือออกแบบใหม่นะครับออกแบบใหม่
ออกแบบใหม่หมด
โดยที่เป็นนี่ครับพระพุทธเจ้าเหนือเศียร
ครับผม
ปกติเขาจะมีเป็น จอม
ครับผม
ใช่ไหมครับ ครับวันนั้นก็วันที่หล่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะมีการพุทธภิเษกเหรียญ
อ่า
ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญจำปีสวยมาก
เหรียญจำปี ครับ
ลงตัว
ครับ
ลงตัวมาก
ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ศูนย์ยืน
ครับใช่
ด้านหลังเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ครับ
ครับ
ออกแบบได้สวยและลงตัวมาก
ครับ อย่างนี้พี่ปุ๊องค์เท่าไหร่เลี่ยมแบบนี้
ก็3,000ขึ้นไปครับ
อ่ะ
ครับ
ถ้าล้วนๆอ่ะ
ล้วนๆก็ 1,800
1,800
ครับ
อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้
ครับ
ตอนออกจากวัดนี้หลักร้อยอ่ะ
หลักร้อยฮะ
200
200
ครับ
ใช่
ทีนี้หาไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้
หายาก
หายาก
1,000
ครับ
ผมขอไปได้หลายอันนี้ผมจำไม่ได้เก็บไว้ที่ไหนไอ้ที่เลี่ยมพิเศษนี่เราพิเศษยังไง
มีผมหลวงพ่อกับ จีวรหลวงพ่อแล้วก็ข้าวเสกหลวงพ่อครับ
ข้าวเสกหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้หลวงพ่อเมตตาให้ลูกศิษย์ที่มาอยู่ในนี้
ครับครับแล้วก็
คือที่มาช่วยงานวัดมาขายตั้งคือการตั้งแผงบูชาวัตถุมงคลนี้วัดได้ไม่เหงาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ช่วย ไม่ใช่คนมาขายพระแต่เป็นลูกศิษย์มาอยู่ดูแลหลวงปู่
ครับ
แล้วก็มีพระมา พี่ต้องแจ้งพี่ก็มีเหรอ
ผมมาช่วยงานผมคือนี่ผมเป็นที่ปรึกษาของวัดที่นี่
ครับ
หนึ่งเป็นศึกษาเป็นแอดมินกลุ่มวัตถุมงคลหลวงตาศูนย์ด้วยเสร็จแล้วก็ผมก็มาดูแลซุ้มส่วนกลาง ไม่ได้ถือ
เอ้ยพี่แอดมินพี่เป็นแอดมินพี่ก็บอกได้หมดเลยรุ่นไหนได้แล้ว
คุณรู้จักผมรู้จักทุกรุ่น
รู้จักทุกรุ่น
เดี๋ยวอธิบายรุ่นความสำคัญรุ่นนี้
อธิบาย
รุ่นนี้นะครับคือ เป็นรุ่นที่พุทธพิเศษ9เกจิ9เกจิ นะครับ
ครับ
9เกจิ ที่สำคัญหลัก
รุ่นเดียวกับหลวงพ่อพระผงวะ พระสมเด็จ
คนละรุ่นคนละปี
คนละปีกัน
ครับคนละปี เอาองค์นี้คือ9เกจิคือไปเสกตามวัด
ครับ
แต่รุ่นนี้คือมาที่นี่เลย
อ๋อ
นิมนต์มาที่นี่
หมอนิมนต์มาที่นี่
ครับ หลักๆนะครับหลักๆก็เป็นพระหนึ่งก็หลวงปู่ศูนย์
ครับ
สองหลวงปู่เจกาฬสินธุ์
ครับ
ที่เพ่งพระอาทิตย์นะ
ครับ
หลวงปู่เหิน
ครับ
แล้วก็จะเป็นที่ดังๆถ้าอยู่ทางไกลก็ปู่เจริญหลวงพ่อเจริญ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วถ้ามาทางสุโขนสุนครที่ดังๆก็เป็นอาจารย์ชาตรี
ครับ
ประภัสโร
ครับ
นะครับแล้วก็มีพระอาจารย์เฮง
พระอาจารย์ชาตรีวัดไหนนะ
โสพลวนาราม
เป็นพระหนุ่มเหรอ
พระหนุ่มครับลูกศิษย์หลวงปู่คำพันธ์ หลวงปู่คำโคสปัญโย
ครับ
อันดังเก่งมากอันนั้นก็เก่งเป็นพระหนุ่มแล้วก็มีพระอาจารย์เฮงพระอาจารย์เฮงเนี่ยเก่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ผ่าน
ครับ ยังอยู่ไหมพระอาจารย์เอง
ผ่านตลอดยังอยู่แต่พระหนุ่มๆเหมือนกัน40กว่า
ครับ ครับ
อายุ40กว่า50แล้วเนาะอยู่หลังวัดไอ้ป่าประทีปบุญญาราม
ครับ ครับ
นะครับมีพระอาจารย์ที่สหชาติซึ่ง เก่งเป็นพระหนุ่มที่เก่งแล้วก็มีพระอาจารย์ภาคภูเก็ตซึ่งเป็นศิษย์น้องหลวงตาศูนย์
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์สำคัญพระอาจารย์เสียก็มา
พระอาจารย์เสียที่อยู่
ของเทียน
กำแพงเพชร
นี่ในราชบรรการที่ไปสร้างให้นะครับที่หลวงตาสร้างให้ไปบรรณวัดนั้น
อันนี้นะ
ใช่
อ๋อพระสมเด็จที่นี่
ครับ
ครูเจมาขออนุญาตเพื่อที่จะเอาเงินไปบูรณะวัดนั้น
ช่วยในวันนั้นแล้วก็ช่วยวันนี้ทั้งสองวัด
อันนี้บริจาคทำบุญไว้ที่นี่500 องค์
ใช่ใช่ แล้วก็อยู่นั่นไม่มี
ตอนนี้
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีหมดแล้ว
<laughs> เมื่อก่อนคนถามมันถูกๆนะไม่เอาเดี๋ยวนี้แพงก็อยากเอาแพงก็ไม่มีให้
ครับ
1,500เนี่ยก็ไม่มีให้เลยครับ
ไม่มี
ครับ
ผมไม่มี
1,500นี่เรายังไม่ได้ใส่จีวรหลวงพ่อนะครับ
อย่า1,500นี่คือเปล่าๆ
เปล่าๆครับ
รุ่นหัวผัดสีขาวนะ
เอ้ยคนแถวนี้เขาใกล้เกลือกินด่างไหมถามตรงๆคนแถวนี้ใกล้เกลือกินด่างไหม
เมื่อก่อนใช่แต่นี่ไม่ใช่
<laughs> เมื่อก่อนนู้นไม่สนใจ
ไม่ค่อยสน
คนไกลมี
แม่ใช่
เดี๋ยวนี้สื่อถึง
ใช่
ต้องมี
มี
พอมีงานปุ๊บคนแถวนี้มาก่อน
เมื่อก่อนเรียนรุ่นแรก คนที่ปล่อยพระเนี่ยกวาดเอาหมด เดี๋ยวนี้เนี่ยไปหลอกเขาไม่ได้แล้ว ปล่อยก็ปล่อยแพงแล้ว
แต่ก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้คนใกล้วัดเข้าใจแล้วว่า
ครับ
วันหนึ่งเดี๋ยวก็แพงเอง
ใช่ คือโดยบารมีของหลวงตาเนี่ยคือท่านเป็นพระ ผมเป็นคนขับรถให้ท่านไปงานต่างๆเนี่ยคือท่านจะเป็น
ครับ
เมื่อก่อนท่านไปนั่งสมาธินั่งพุทธพิเศษท่านจะอยู่สว่างเลยนะ
ครับ
ท่านอยู่สว่างท่านตอนอายุ70เนี่ยอายุ10กว่าๆท่านเก่งมาก
อยู่ให้ทุกรุ่นอยู่ตรงสว่างเลย
ไปงานต่างๆใช่แล้วบางที่บางงานก็เป็นประธาน
จนจบ ครับ
เพราะเป็นท่านเป็นพญาไอ อายุพรรษาสูงแล้ว
ครับ นี่นะครับ ไอพี่ปุ๊ในนี้มีอะไรบ้างของหลวงปู่ศูนย์ที่แผงพี่เนี่ย
มี รุ่นดวงดีแล้วก็รุ่นมหาโชคโภคทรัพย์แล้วก็
ครับ
รุ่นท่านท้าวเวสสุวรรณครับผม 3รุ่นครับ
ครับ ไอแบบเช่าแบบพร้อมแฝงกับอันนั้นอันไหนออกดีกว่า
ส่วนมาก ญาติ ชาวบ้านเข้ามา แล้วแต่ศรัทธาครับเขาบางทีท่านไม่พร้อมเรื่องเงินเรื่องอะไรก็เอาไปแบบธรรมดา
ครับ อ่า
แบบเลี้ยงแจกทานธรรมดาอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋ออันนี้ถ้ามีพร้อมเงินเขาก็เอาแบบนี้ไปถึงเรียบได้
ครับ เอาไปอย่างนี้ครับผมใส่นิมนต์ใส่เลย
แต่โดยมากนี่เขาจะเล่าแบบนี้เพราะถ้าเป็นคนภาคกลางนะ
ครับ
อ่า
ถ้ามาจากกลางไกลเจ้าแบบนี้เพราะว่าเขาหาที่เลี่ยมไม่ได้
เขาจะเอาไปเลย ครับ
อ่า
ไม่เหมือนคนอีสานเราที่ บ้านนอกเราเนี่ยมันหาที่เลี่ยมง่ายแต่คนภาคกลางเนี่ยห่วงพระด้วย
ครับ ครับ
ไม่รู้ไปเลี่ยมแล้วจะได้พระแท้ขึ้นมาแล้วไหม
ใช่ครับครับ
ก็เลยเขาก็เลยส่วนมากคนที่มาจากทางไกลจะเลี่ยมกลับไปเลย เลี่ยมเอาเลี่ยมกลับไปเลย
ครับ
แบบนั้น
นี่นะครับปาฏิหาริย์พระอย่างท้าวเวสสุวรรณนี้มีเยอะไหม
เป็นทางมหานิยมนะเป็นทางมหานิยมเป็นหลักเลย
ครับ
ครับก็ที่ยกตัวอย่างนะคือเสียจากไอ้อุดรธานีแกศรัทธาแกก็ไม่คือแกเดี๋ยวนี้ก็เป็นคนมารับหลวงตาไปหาหมออยู่อุดรเลยนะ แบบนั้นเลยเพราะว่าศรัทธามากคือค้าขายนี่ไม่คล่องนี่คล่องมาก
อ่า
คล่องมาก
ทุกวันนี้ถ้าหลวงปู่ไปรักษาที่อุดรไม่ต้องไปสกล
ครับใช่ ไม่ได้ไปเอกชนเลย
เอกชน
ไปเอกชน
ไปโรงพยาบาล
คือไปแล้วหมายความว่าเป็น
อากาศอำนวยก็มีโรงพยาบาล
แต่ลักษณะคือท่านชราภาพแล้วก็คือส่วนมากเราไปแล้วก็ตามลำดับขั้น
อ่า อ่า
ไปเข้าตามออกต่อความประตูของโรงพยาบาลมันช้า
อ่า
แต่ทางเอกชนเนี่ยมันจะเร็วแล้วก็มีพระลูกศิษย์ลูกหาคอยอุปถากอยู่
อ่า
ก็เลยไปทางนั้น
นี่ครับคือเป็นบารมีหลวงปู่นะครับที่ลูกศิษย์ นับถือ
ครับ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
พรของท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้มีญาติโยมมากราบหลวงพ่อ
อ่า
เขาขายที่ดินไม่ได้
อ่า
หลวงพ่อก็บอกให้ไปขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เอาแบบ
เราถามผมนี่แหละ
อ่า
ถามผมนี่แหละ
นั่นไข่พันนี้ไหมพี่
อ่า
ไข่ฟันฟอง
ขายได้
ล่าสุด ขายให้ได้อะไรนะ6 ล้าน
6 ล้านสิประมาณนั้นขายได้เลย
คือเขาต้องการขายกี่ล้าน
4 ล้านมั้ง 4 ล้านเท่านั้นเอง
4 ล้าน
อ่า
คือวันนั้นผมอยู่ด้วย
อ่าใช่
อยู่ด้วยผมนั่งอยู่ด้วยแล้วบอกว่าเขามาขอพรหลวงตาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผมก็เลยจำซี่จำไทยว่าแล้วแต่บารมีใครแล้วไม่ยีแล้วนะ
อ่า
ผมระบายจริงว่าเดินมาเอาบูชาดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้แดงธูปแดงเนี่ย
ครับ
ป่อนตู้เอาเงินลงตู้เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็มาจุดธูปขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วย
อ่า อ่า
เพื่อโชควาสนามันเชื่อมกัน
ครับ เผื่อโชควาสนาเชื่อมกัน
ใช่คือ
ดวงใครดวงมัน
ผมชอบพูดเสมอว่า เรามีพระนี่ไว้คอยให้กำลังใจเราแต่เมื่อแดงแวงมันคลิกภาษาทันสมัยว่ามันคลิกกันปั๊บนี่
ครับ ครับ
ได้ เขาเอาไข่ละพันฟันพอฟองมา แก้บนที่นี่
ที่นี่
ใช่
กินกันน่าดูเลยดิ
โอ้โหสุดยอด
หรือเขาเอากลับหมด
ไม่เขาได้ที่หมดเลยทั้งฟันฟอง
ที่หมดเลยครับ
ยังอยู่ในตู้อยู่ก็มี
แจกกันไป
แบ่งกันไป
ครับผม
แจกกันไปแจกชาวบ้านว่า
ไอ้การพี่ทุกคนนี่ขายราคาพระเท่ากันไหม
ไม่
เพราะอะไรทุนเขามาไม่เหมือนกัน
หนึ่งทุนไม่มาเหมือนกัน ใช่
ครับ
เพราะว่าคือทุกคนหนึ่งทุกคนจองกับวัด
ครับ
จองวัดช่วยวัดทุกคน
ครับ
สองบางรุ่นที่มันหมดจากตัวเองแล้วหมดจากวัดก็ต้องไปตามเก็บกับชาวบ้าน
ครับ
ก็ราคาก็เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วแต่ใครจะมีได้เช่ามาถูกจะแพงก็ปล่อยตามแบบนั้น
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ครูเจมส์นะครับครูเจมส์ก็จะถ้าใครอยากได้วัตถุมงคลรุ่นอื่นๆต่างๆก็ติดต่อเบอร์ครูเจมส์นะครับว่า
ครับ ครับ
คือทุกคนในแผงเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ครับใช่ใช่
คือก็ถ้าไม่มีปุ๊บก็ไปเอาอีกแผงหนึ่งมาได้
ครับ
ได้ครับ
วันนี้ที่ออกสื่อไปเนี่ยไม่ใช่ครูเจมส์จะได้ประโยชน์คนเดียวนะครับ
อ่า
ทุกคนที่มาเพราะว่าแผงนั้นอาจจะมีไม่มีพระมาเดินดูแผงนี้
อ่า
คือได้มีประโยชน์และทุกคนไม่ใช่พ่อค้า
อ่าเป็นลูกศิษย์
ทุกคนเป็นลูกศิษย์ทั้งหมด
ลูกศิษย์เอาของที่ตัวเองซื้อไว้
ใช่
มาระหว่างรอมาระหว่างไม่ได้ทำอะไรก็ช่วย
ใช่
ก็ขายของไป
ใช่
งานปีประจำปีของวัดยังไงต่อ
งานประจำปีนี่จะมีสองงาน
ครับ
นอกจากกฐินผ้าป่าแล้วนี่จะมี2งานคือ1วันที่20เมษายน
อ่า
เป็นงานอายุวัฒนมงคลหลวงตาศูนย์ทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
ผ่านมาแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็จะถึงนี้ก็คือวันที่2มิถุนายน2567เนี่ย อาจจะเป็นงานอบูรพาจารย์
ครับ
คืองานครบรอบ วันมรณภาพของหลวงปู่ศิลาอิสโร
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ตั้งวัดนี้
ครับ
เป็นผู้ตั้งวัดนี้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศูนย์และเป็นพระอาจารย์ของปู่สมชายและหลายๆท่านหลวงปู่แตงอ่อนหลายๆท่าน
ครับ
และวันนั้นจะมีเขาจะปีนี้เขาจะเป็นเรียกว่างานบุรพาจารย์และนมัสการเจดีย์หลวงปู่ศิลาพระเจ้าองค์ดำและ
ครับ
จะมีบุญบั้งไฟด้วยบุญไฟประจำตำบล
อ่า มันใกล้เคียงกัน
เป็นวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลย
ใช่วันเดียวกันใส่บาตรคือวันที่ใส่บาตรเรียบร้อยวันที่3 เขาก็จะจุดบั้งไฟ
ครับ ครับ
เขาจะทำบุญวันที่2แล้ววันที่3เขาจะจุดบั้งไฟ
นี่นะครับ สบายสบายนะครับ
ครับแล้วก็
ไอ้พี่หลวงปู่สูนนี่สุขภาพเป็นไงบ้างตอนนี้
ต้อนรับญาติโยมได้อยู่
ต้อนรับได้โยมได้อยู่
ครับแต่ว่าเราก็เว้นที่ท่านไปอ่านอะไรว่า
อ่า
ไม่ให้อยากเป่าหัวไม่อยากให้ทำอะไรแล้วมากราบอย่างเดียว
ครับ ไอ้ขายนี่ขายออนไลน์ของพี่ work ไหม
work อยู่ครับ work อยู่
work อยู่
ครับ ได้เรื่อยๆ
ได้ก็นี่นะครับคือถ้าใครไม่สะดวกเดินทางนะครับก็เข้าไปดูใน Facebook กูเจม
ครับ
แล้วก็พี่มี Facebook ไหม
วัตถุมงคลหลวงตาศูนย์ ชื่อเลย
กลุ่มเป็นกลุ่มวัตถุมงคลวัตถุตาศูนย์มีของทุกคน
ล่อง ใช่แล้วก็ผมใช้ชื่อ Facebook ว่าวัตถุมงคลหลวงตาศูนย์เลย ชื่อ Facebook ผมนะ ใช่
ก็เข้าไปดูก็ได้นะครับ
ก็พิมพ์ล่องแจ้งเลยก็ได้มันขึ้นอยู่
แล้วก็จะคือเขาที่นี่เขาอยู่กันอย่างพี่แบ่งน้อง
ใช่
ครับผมนี่นะครับ
ก่อนอื่นเราไปดูตรงนี้
เดี๋ยวแล้วก่อนเดี๋ยวจะย้ายกล้องไปดูตรงนี้หน่อย ครับ เราจะไปดูอะไรกันครับ
เราเห็นไหมครับแผนตรงนี้ เราทำมันต่ำ ตรงนี้ต่ำเนี่ยมันดูไม่สง่าดูไม่สง่าเราก็เลยในแผงนี้จะเป็นแผงของส่วนกลางก็คือ
ครับ
ตรงนี้จะเป็น ที่ ธูปเราทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับตรงนี้กันนะก็จะเป็นไหว้ดอกไม้คู่หนึ่งไปขอพรนะครับแล้วก็จะมี
ครับ ครับ
เราตัวนี้เราจะมีแผ่นทองนะครับตัวนี้แผ่นละ20
ครับ
บาทเพื่อเราจะให้เขียนยันดวงแล้วก็ จะบรรจุใส่ฐานนี่ยกขึ้น
ครับ
ยกขึ้นคือตอนนี้คือในจุดนี้คือจะเป็นหารายได้เพื่อการยก ฐานท้าวเวสสุวรรณขึ้น
ครับ
นะครับผมแล้วก็พอทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็น้ำมนต์ผมได้เตรียมน้ำมนต์ที่น้ำมนต์ชุดนี้ได้จากงานพุทธภิเษกล่าสุดนะครับแต่ปกติก็จะมีน้ำมนต์ให้นำกลับไป
ครับ ครับ
ผสมน้ำอาบครับแล้วก็เก็บไว้เป็นบูชาได้นะครับ
ครับ อันนี้ทางวัดก็เตรียมไว้ให้เลย
ครับกับทางวัดเตรียมเลยผมเป็นที่ปรึกษาของกรรมการวัดอยู่แล้วผมดูแลในตรงนี้ที่ผมไม่ได้มาขายพระกับเขาเพราะว่าผมดูแลส่วนกลางไว้ครับส่วนกลาง
นี่นะครับก็มาที่วัดหลวงปู่ศูนย์นะครับทางกรรมการวัดอำนวยความสะดวกอันนี้ทำบุญตามศรัทธาทุกอย่าง
ใช่
นี่นะครับ มีมากทำมากไม่เป็นไรนะครับมีน้อยไม่ต้องทำก็ได้นะครับ
ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟที่นี่เดือนเท่าไหร่
ก็มันจะมีส่วนกลางจ่ายเลย แต่ว่ามันจะมีบัญชีคณะวัดต่างหากถ้าใครอยากทำบุญตรงนั้นก็จะมีบัญชีตรงนั้นอยู่
ประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่งหลักหมื่นไหม
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
หลักหมื่น
ครับ
นี่นะครับร่วมบุญกับทางวัดหรือร่วมบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็ติดต่อมาทางศูนย์พระเครื่องของครูเจมส์ที่ผมเดินทางมาคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ร่องแจ้งนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ